สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกันต่อนะครับเนาะเออห่างเหินกันมาหลายวันพอสมควรอาจารย์นี้ยังมาเรียนภาษาไทยเราบอกเรียนต่อตุ่นเดียดนะจังไห้วิทยธรตมานงยกกระแสเนะเาะกระแส่พืชอับตบดจําสัป,ปดาห์นี้มาในนอมอนตอนนี้ตุ่นออกเนี่ยจังยังโจมตัวมือตุ่นออกเนี่ย អឺកសាិតនេះអាត្មាយកមកតែមួយវគ្គទេណាយកមកមួយវគ្គរបស់កសាិតពូវែងណាអឺបើស្ិនឱ្យមកទាំងអស់ហ្នឹងប្រហែលជាມັນអាចនឹងចប់ទៅមួយឃ្លីបមួយឃ្លីបនេះវាអាចទៅវែងវែងទៅអញ្ចឹងយកមកមួយវគ្គមួយវគ្គណោះអឺចាំធ្វើអាននៅស្ដាប់ណាថាເຂົາឬເ THER ຄົນນັ້ນ ไม่ได้มีคนสมบัติตรงตามอย่างที่เราเขียนข้างต้นเป็นเพียงสุภาพสตรีคนหนึ่งที่ใช้เวลาเกินครึ่งชีวิตทุ่มเทไปให้กับกีฬาชนิดอื่นไม่ใช่ฟุตบอล เราคงไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ามันจะยากและท้าทายศักยภาพเธอมากขนาดไหนอานาสระเตส <c oughs> ถ้าเขาหรือเธอคนนั้นไม่ได้มีคนสมบัติตรงตามอย่างที่ เราเขียนข่างต้นเป็นเพียงสุภาพสตรีคนหนึ่งที่ใช้เวลาเกินครึ่งชีวิตทุ่มเทไปให้กับกีฬาชนิดอื่นไม่ใช่ฟุตบอลเราคงไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ามันจะยากและท้าทาย ศักยภาพเธอมากขนาดไหนอ่าอนให้ฟังอีกรอบครับถ้าเขาหรือเธอคนนั้นไม่ได้มีคนสมบัติตรงตามอย่างที่เราเขียนขางต้นเป็นเพียงสุภาพสตรีคนหนึ่งที่ใช้เวลาเกินครึ่งชีวิต ทุ่มเทไปให้กับกีฬาชนิดอื่นไม่ใช่ฟุตบอลเราคงไม่สามารถจินตนาการใดเลยว่ามันจะยากและทาทายศักยภาพเธอมากขนาดไหนจังยังแปล ถ้าเขาหรือเธอคนนั้นถ้าปลายท้าเปล่า <can> ซันบอรเขาเขาเนาะปลายตะเกรหรือกอดหรือหรือหรือดุจเนียเธอเนียงหรือกอดคนนั้นเนี่ยนุหรือเนาะหนังถ้าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยปื๊ดมาแล้วเนี่ยหมอบแวะนะปลายเท้าเปล่าซันบอร์กอดหรือเปล่าซันเบอเนียงเนาะเนาะนุ หรือเน damn, huh ่นังมันเน่นังหรือเน่นังไม่ได้มีคนสมบัติไม่ได้มีคนสมบัติไม่ก็คือมันได้ก็คือเมียนมีอ่าได้ก็คือบานมีก็คือเมียนคนสมบัติคนสมบัติหรือคนสมบัติคนละกันนะนะคนละกันนะค่ะคนสมบัติอ่าไม่ได้มีคนคนสมบัติ มันเมียนหรือหมันบาน,มนเมียนคุณสมบัติตรงตามตรงตามหร,ตรตราหรือตรองตามหรือตรำเตาหรือตรองตามอย่างที่เราเขียนทางต้นแด้เยิงบานโสเซนเอันดัมเป็นเพียงหมายถึงว่าเธอหรือเขาคนนั้นเป็นเพียงเป็นเพียงก็คือกรอนแตกนะกรอนแตก សុភ័ក្ត្រស្ត្រីគនណិងសុភាពស្ត្រីមាណ្យនោះមាណ្យសុភាពស្ត្រីមាណ្យទីឆាយវេលាកើនครึ่งជីវិតដែលប្រើប្រាស់ពេលវេលាជាងពគ្គណ្ដាលជីវិតធំធេបៃឲ្យហ្គាប់កិលាចិន្តអឿនអ៊ុកទឹះឲ្យអ៊ុកទឹះដល់កិលាប្រភេទផ្សេង មិនជេហ្វូតបอลតែកីឡានោះមិនមែនជាកីឡាបើតាត់ទេយើងគងមិនអាចយើងគងមិនអាចយើងនឹងមិនអាចចਿੰតនាការបានលើว่าស្រមើលស្រមៃបានឡើយថា ມັນຈະຍາກແລະທ້າທາຍເວລາທີ່ເລື່ອງមួយដែលពិបាកហើយនឹងជាເລື່ອງមួយដែលທ້າທາຍທ້າທາຍตรงນີ້គឺពិបាកឬສົມນ້ອມ poor ເວລາທີ່ເລື່ອງមួយដល់ពិបាកហើយនឹងສົມນ້ອມ poor ដល់សັກກະຍະພາບសັກກະຍະພາບຄືສັກດານຸພຽບຂອງສັກດານຸພຽບເຖີມຫຼາຍຂະໜາດໃດສັກດານຸພຽບរបស់ນាងນັ້ນ ខ្លាំងបណ្ណានោះទេអើអញ្ចឹងដែរនេះគឺជាពាក្យប្រែណោះប្រែយើងប្រែទេវាមិនពិបាកចាប់ចៃខ្លាំណាព្រោះថាអាត្មាយកមកតែមួយវគ្គមែនណាប្រសិនបើអាត្មាយកមកគ្រប់តាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ហ្នឹងវាប្រែងាយប្រែស្ដាប់បានងាយស្រួលណោះអើអញ្ចឹងដែរយើងទៅមើលប្រែคําសัพท์ណោះ คำศัพท์ที่คนรู้เปียได้พูดเอาឲ្យដឹងអូចេះຄົນສົມບັດຄົນສົມບັດອ່ານបាន2យ៉ាងណាຄົນສົມບັດឬອ່ານຄຸນນະສົມບັດຄຸນນະສົມບັດក៏ອ່ານបានຄົນສົມບັດក៏ອ່ານបានតែថាត្របສម្បត្តិចំណេះដឹងណាត្របສម្បត្តិໂຕນີ້ກໍឡែងមានន័យថាទៅເລີຍອາຈំណេះວິຊາ ត <caniser> ើល sí ើចំណេះដឹងលើចំណេះវិជ្ជាមិនមិនត្រប់សម្បត្តិទេណាត្រប់សម្បត្តិនេះមិនមែនសម្ដៅទៅលើលុយលឺមាសលុយប្រាក់ទេតែសម្ដៅទៅលើចំណេះវិជ្ជាហ្នឹងណាគុណសម្បត្តិជាទៀងជាទៀងជាទៀងករណតែសុភាពស្រីសុភាពស្រីចឹងអាស័កໂຕនេះសុភាពស្ត្រី สะนนะร,ะต,รสะตัวนี้เหมือนอ่านเป็นเปียี่นะอ่านเปียกกระดาษเปียเพราะสระตัวนี้บ่นเหมือนสระอ่ะตีแ้่สระตัวนี้คือเรามาประกอบจมวนหนึ่งตัวเนี้ยสซภพสตรีสุภาพสตรีคืออา่านกึ่งของเสียงสตระเนี้ยกึ่งหนึ่งของสระมาประกอบกันกับต่อรอเนี้ยคือสุภาพสตรีแต่ถ้าสุเพียสตรีเกินครึ่งเกินครึ่ง เกินครึ่งเจียงเป็ดตันดาเกินครึ่งหอยมุ้ยเกินครึ่งชีวิตเกินครึ่งทางเกินครึ่งทองแล้วก็เจียงเป็ดตันดาทุ่มเททุ่มเททุ่มเทประทะอุตติหรือประดอลออยชนิดอื่นชนิดอื่นเนี่ยชะตัวนี้อ่านสำเร็จเปะกระดาเดียนะ អានក្នុងលក្ខណៈបើសិនថាវាមានស្រៈអមានស្រៈអក៏អានសំឡេងថាឆៈពេញពេញតែថាបើมันមានស្រៈទេឆៈតួនេះនឹងមានតួមកប្រកបជាមួយនឹងណនោះគឺชนิดอื่นชนะชนิดอื่นนะชนิดอื่นប្រែថាប្រភេទផ្សេងចਿੰតនាកានចਿੰតនាកានចਿੰត ນາការចਿੰតនាកានចឹងអាចតໂຕនេះមិនមែនពេញទេមិនមែនអានពេញទេបាទតໂຕនេះអានគឹមនេះចਿੰតនាកានដែលថាស្រមោលស្រមៃមានចਿੰតៈទេណាចਿੰតនាកានមានយ៉ាងចេះទេណាអានថាចਿੰតនាកានគឺស្រមោលស្រមៃបើយើងអានចਿੰតនាកានត្រូវនៅអត់ទេគឺមិនត្រូវទេតែស្ដាប់បានណាមិនត្រូវតែស្ដាប់បាន ชน mm -hmm. crawl... ิดនេះដូចគ្នាតាអានឆៈលកនិតມັນត្រូវទេតែស្ដាប់បានអញ្ចឹងពាក្យគ្រប់ពាក្យក្នុងភាសាថៃប្រសិនបើគ្មានស្រៈទេมันអាចអានពេញសំឡេងបានទេត្រូវតែអានគឺគឺ1ក្នុងសំឡេងគឺមានតែពាក្យកណ្ដាលសំឡេងកណ្ដាលណាชนิดនេះអានរបស់ชนิดអានតានេះតាណានេះតែតាណាទេគឺអានតាណា กรุบเกียถึงอ้อนะกรเกียึงอ้อยากยากปรปิบัติท่าทายท้าท,า, er. ทายนี่ปริบัติบาทเนียนะท่าทายนี่ปิบาปิบาทโดยจักเตียนเนี่ยชเล้ชเล้งชงชงก็คือท่าทายรู้สนานอมป่อสก,กยภาพสก,กยภาพเนี่ยสกยภาพ สักกะยาภาพสักยาภาพแมนอ่านสักยาภาพไปนะอ่านสักกะยาภาพสักกะยาภาพสักกะยาภาพแต่ยะตัวนี้อ่านสำเร็จกึ่งหนึ่งนะสักกะยาภาพก็คือสักดานนเพียวสักดาโนเพียบนะอาจาังเปียถึงอ้อนเนี่ยเดียมนประเภทแบบเนี้ย មានជាជាណែនាំឲ្យវាមិនមានស្រៈអញ្ចឹងជាជញ្ញៈខាងមុខហ្នឹងយកមកប្រកបជាមួយជាញ្ញៈតទៅទៀតគ្រប់ពាក្យទាំងអស់ក្នុងភាសាថៃត្រូវតែបញ្ចេញសំឡេងពាក្យកណ្ដាលមិនមែនបញ្ចេញគ្រប់ទេតែប្រសិនបើពាក្យនេះមានស្រៈអស្រៈអយើងត្រូវតែបញ្ចេញសំឡេងស្រៈអហ្នឹងឲ្យបានច្បាស់លាស់ណាអេអញ្ចឹង អើចាប់ហើយចាប់ហើយយ៉ាងសូមគុំ like គុំ share គុំ subscribe ហើយផងណាអឺសូមអរគុណច្រើននៅក្នុង clip នេះសូមបញ្ចប់តែប៉ុនេះសូមជម្រាបលាបង